อี พ่อไปใส่เฉย
สวัสดีจ้า
น่าน่าน่าเอาวันมีคนเล่นน้ำดิ ไม่น่ามาตอนเช้าเลยมาสายๆดีแล้ว
เอาเดี๋ยว สายๆผมหายตัวนะโอ้ไหวไหม เฮ้ยไหวไหมไหลไหวไหมไหล
เฮ้ยเขาให้มาแต่เช้าเนาะ ว่ามาสายมาตั้งเหมือนกันหน่อย ไป
ทำไม ล่มบ่
ใช่ตื่น
เออ
มันมืน
โอ้ยยังว่า
มัน
เดี๋ยวมือนี้จะสิไปลมที่ด่าบ้านไผ่เด้อ เต็มที่เลยโอ้โห เฮ้ยมาเกาะเราห้าน่ะ
แต่เรื่องเก่งจริงๆยังให้คงจะให้เป็นดาราฮอลลีวูด เท่ง เจ้าชายชุดนอนครับ กับเจ้าชายมิลอนเจอปะทะกันอะไร <laughs>
จารย์เอ็มว่าไปหาอะไรมาปลอบใจชื่นใจก่อนนะครับ อันนี้เรากวาดแบบ พอ เป็นพิธีนะ เดี๋ยวควานเขาจะมากวาดเอง
คนนี้เจ้า
ปนินจา
กินได้วันนี้สวย เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว
ปนินจาเมื่อวานนี่
เดี๋ยวหัว
หายทั้งวันเลยนะครับ
สวย เออ
อย่างต่างดึงมือได้เหรอ
โอ้ไม่ดึงเนาะ
ไหนดึงดอกวะ
อี พ่อไปใส่เฉย
ปนินจา
อี คือใจห่อนแต่
นี่ เราไม่ได้ใจเย็นเหมือนคุณนะ
มันใจห่อนแล้วบ่ได้ถึงอยากเฟกหรอก
อืม
น่าน่าน่าเอาวันมีคนเล่นน้ำดิ โอ้ยวันนี้ได้ ไม่น่ามาตอนเช้าเลยมาสายๆก็ดีแล้ว ไม่น่ามาตอนเช้าเลยมาสายๆดีแล้ว
เอาเดี๋ยว สายๆผมหายตัวนะ
ผมก็ไม่รู้ครับ ผมโทรไปคนลงแล้ว
เฮ้ย มาดิไหม
ยิงใส่คอรถ
พอมึงเลยดิ พอหนูพอแล้วนี่แค่อะไร นี่ เฮ้ยโอ้ไหวไหม เฮ้ยไหวไหมไหลไหวไหมไหล
ฮะ
ไหวไหมไหวไหมน่ะ
โอ้ย นะ โอ้ยเขาให้มาแต่เช้าเนาะ ว่ามาสายมาตั้งเหมือนกันหมด มาสายหาตัวได้ มันอีกคงหายหรอเอาก็ไม่อีกคนหนึ่งอยู่ คงหายแล้วมันนี่ ทำให้อีกคนหนึ่งอยู่อาจจะหายได้
ใครอยู่ครับใครอยู่
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใจคุณรู้ดีใจเธอรู้ดี <laughs> เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ใจเธอรู้ดี
บอก เออลูกน้องขยันได้ดิลูกน้องคอยดิ ฮะ เขามาเบิกตังเขา เขามีตังเขาอยู่ แต่ลิมิตวันละร้อย ทำไม
ใคร
ทำไม ล่มบ่
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
รองเท้าขาวเลย
เดี๋ยวแม่แม่ทองเพชรบอกว่าฮันบาลคุณ
มันไม่ใช่เว้ยมันลื่นมันลื่น
เออ
มันลื่น
โอ้ยยังว่าโอ
มันมึน้
อะไรดีแม่
มันมึน
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์
อะไรนะ
มันมึน
หน่อยเมื่อวานเป็นไร
มันมึน
เออ
โอ้เต็มตาเลยวะ
เอ้าเนี่ยกอมไหลำหัน ตาเต้ลมไหลำ
ซอยคอยแน่ที่ไว้ เมื่อวานมันลื่นป่ะเมื่อวานฮะ
เฮ้ยมันอาศัยครับผมรีบไป
มันทรายมันลื่นโอ้ กระเด็นเลยวะ เอาไอ้พลอยมาให้พลอยมา โอ้ เดี๋ยวปล่อยไอ้บัวก่อน
มาได้อะไร เพราะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็เห็นขี่รถผ่านเฮียนไปนะเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนเราไปไหนเมื่อคืน
ผู้ใด
จากผู้ใดวุ้นี่ขี่รถสัก
ไปเอาขี่รถพัน โอ้ ไปที่มันขี่รถ
เขาบ่เห็นเฮาเด้ถ้าเห็นเฮาเขาสิจอดกันนี่พอดีเขาบ่เห็น
แม่นบอ คือไปเห็นเนาะ นี่ใจเราตัวนี้นี่จ้า
ของเจ้าของนี่ให้ต้องแม่ข้าหิวเก็บเด้
บัว อันนี้ให้แกออกออกกำลังกายนะ แต่มือนี้จะสิไปหลบอยู่หน้าบ้านไผเด้อ
เยี่ยหาว่าคืออะไร
เมื่อวานบ้านใหญ่ๆเมื่อวานท่านใหญ่ๆเมื่อวานบ้านแกเหรอ
อ๋อทางทางนั้นต้องไปโทษเทศบาลเนอะ
เออ
ต้องให้เทศบาลมาปรับ
ซอย ซอยใครเนี่ย
ต้องให้เทศบาลมาปรับมาปรับเลย
เอ็มบอกว่าต้องให้เทศบาลมาปรับแล้วนะครับ
ทางไม่ดีครับ
เทศบาลอะไรครับ
เทศบาลช่างมันเถอะ
โอ้โห
โอ้ หาดู ไปเลย
โอ้คือมันแท้
มาแล้วเนาะเดี๋ยวมาได้เงินนะ
อยู่เฮียนมันจั่งซี้บ่นี่
พอเฮ็ดพอแล้วพอเฮ็ดพอแล้วเนาะ
ฮะ
เอ้
อยู่
ฮะ
ย
อยู่เฮียนมันบ่
เฮ็ดแล้วไปเบิ่งว่า
เอ้ย
เขาตื่นเฮ็ดหนังเต้
เสียว่าเสียว่าเสีย แต่ยายแดกกล้าดิวละเฮ็ดแต่นู้น
เฮ้ยข่อยสร้างข่อยอยู่คนละที่ข่อย
เย้ย
ข่อยบ่เกี่ยวเด้อ
เออว่าเสียดอกว่าเสีย
อะเดี๋ยวก็ไปอยู่เด้ออะเดี๋ยวไปขอขายอยู่โคราช
เขาขายอย่าง
เรียนกศนเด้
เอากศน
ก็อดซิลล่าน้อย
สุศิลาหน่อย
เห็นอย่างนี้จบมสามนะครับผมเออไอ้เนาะ
เฮ้ยมันเมียนขี่ออกใช่ไหมจะไปเอาขยะเนี่ยขี่ออกเนี่ยนะ
จบก็จบอันนี้เนาะ
จบยัง
เอาแค่เล็กออก
โอเค
หัวเล่นโอ้ย
มันยังมีอยู่บ่รุ่นไก่แลกออก
นี่แหละรุ่นนี้เลยดิรุ่นสุดยอดเลยดิ
ก็ยังก็ยังว่าอยู่ มันบ่มี
เอาชื่นขึ้นไปสัญญาพ่อยล่ะชื่น
ดีแล้ว
ใหญ่สัมภาษณ์แกหน่อยเมื่อวานเป็นลมจริงเมื่อวานน่ะ
ใช่ไม่ใช่โอ้ย
ซอย
โกหกคนอะไรโกหก
ซอยคอยแน่ซอยคอย
กูเรื่องกูเรื่องไม่เว้นวันอะไรกูเรื่อง
เมื่อวานเต็มที่เลยว่ะเมื่อวานเนี่ย
เต็มถังว่าน
เต็มที่เลยโอ้โห เอ้ยมาเกาะเราห้าน่ะ อืม
กูเรื่องไม่เว้นวันเลยกูเรื่องนี่
เย้เกิดเรื่องแล้วนะ
แต่งเรื่องเก่งจริงๆยัง
ผมถามคุณในเรื่องจริงไหม
เป็นดาราฮอลลีวูดแล้ว
แล้วเมื่อวานคุณได้ผ่านหน้าบ้านเขาไหมเมื่อวานอ่ะ
แต่งเรื่องเก่งจริงๆยังให้คงจะให้เป็นดาราฮอลลีวูด
อะไรนะ
แต่เรา
ฮอลลีวูดฮอลลีวูด
ดาราฮอนบ่ เก็บขี้ออกยังไง
ต้องต้องเดินตามนะครับ เออ
ใช่
เดี๋ยว เอาใหม่อีกทีเอาไปชื่อ เออ กลางอย่างนี้เนาะ แต่ละตัวนี่
ดูคือดีแท้บัตตัญญาบ่พอ พอบัตตัญญา
แซ่บซะแซ่บซะของบ้านอื่น
ว่าคือตัวล่ะ
คือ
เอฟ ซี ครับผม วันนี้วันที่ไหนวันที่หกแล้วใช่ไหมวันนี้เนี่ย
อืมสีสี
วันที่สี่อ๋อเหลือเหลือหกร้อย วันที่สี่ยังจำได้วันที่สี่เลย
เดี๋ยวมันไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใส่วันนี้
พรุ่งนี้หายตัวเอ้าพรุ่งนี้มาสายหายตัวนะ
ใส่ตัวไง
เย้
ใส่กว่านี้ไง
พี่แม่นั่น
นี่ต้องมาใส่กว่านี้ด้วย
แม่ข่อยว่ามันมักคนกินเด่นว่ะ
เนี่ย
มักดมมักอย่างนี้แห้ง
โอ้คือมันมีแห้งวะนี่โอ้ยกระสันต้องเปลี่ยนขวดแล้วกระสัน
ไม่แห้งเหรอเออมีแห้ง แม่น
โอ้
ไม่หรอก
เปลี่ยนขวดแล้วว่าซั่น
หาพวก ก็ลือขึ้นหลาย
ต้องเอาขวดเดียมแล้วมาเลี้ยง
เสือพุ่นเสือ
ไม่ใช่กันหรอ เออเอ้ยอันนี้ซุปขี้ดื้อ
ที่ดื้อก็จะของอ่ะ
คนดีเด้อ
อ่าบัวอ่ะบัวบานเงินก็จะของนั่น เคยนะอันหน่อยอ่ะ <laughs> ต้องกระโจนหน่อย
อันนี้อันนี้คนหลายนะครับจะเขาได้นะฮะ คนหน่อยๆว่ากับเขากัน
ขออย่าง
เนาะ
มันไม่ค่อยเลี้ยง ตกใจ
ไป
เอ๊ะเบิ่งไปเบิ่งมากกับซ้ำพี่น้องกับบักพ่อยเนาะ หลังนี่คืออะไรหลังนี่ หลังคมๆนี่ เอ้ย อีดื้อเอ้ย
โอเคแล้ว ครับ
โอ้โหแพ้ไงเหรอ
อู้น่ากลัว อู้น่ากลัว
โอ้สุดยอด
โอเค
โอ้ สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลี นึกว่าควานมาขวานนะนะ ควานมันข่อยอยู่นี่
มียากหยังให้พีเอ็มมากวนให้เกตัว
เนาะ ไอ้ได้เมื่อก่อนนะโอ้
มันจะบอกมาขายอยู่แล้ว
ทำงาน ทำงานแป๊บเดียวได้ร้อยหนึ่งแล้วนะครับ
ขาดทุนเอง เบิ่งว่าเพื่อนอยู่
ฮะ เขาอาจจะเอาทำอะไรบ้างร้อยหนึ่ง
เอาเอาเที่ยว
เอาเที่ยว เอาไปเมื่อวานบอกเติมน้ำมันแล้วกินข้าวเลยยี่สิบบาทเขาว่า แมนบอน้ำมันเติมน้ำมันเขาเติมน้ำมันรถว่ะ
เอาคนน้อยเด้
เนาะเติมขวดน้อย น้ำมันขวดน้อยบ่
อืม
อืม
โอ้ พอละอายเขา
มันจะอายถั่วฮอดปานนี้แล้ว
ฮะ ตะโหมันตายตอนจบ
ไม่เขามีเงินเงินเขาเอง
ตายตอนจบ โหเนี่ยตายตอนจบ
ฮะ
โอ้ยตื่นเกมแต่ที่ห้ากว่าแล้วสว่างตอนไหนก็ตอนนั้นแหละของผม แทง เจ้าชายชุดนอนครับ กับเจ้าชายมิลอนเจอปะทะกันอะไร